ผมเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟมวยไทยครับ
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ มาเช็คน้ำหนัก
ครับผม
5 วันได้ไหม
อังคาร เสาร์อาทิตย์ใช่ครับประมาณ 4-5 วันครับก็รวมวันนี้ก็5ครับ
แต่เราทำน้ำ หนักจริงๆนี่มันทำน้ำหนักถึงวันชั่งเช้าเลยไหมหรือว่าเอา ทำเหลือแบบเกินนิดหน่อยวันเสาร์ก่อนแล้ววันอาทิตย์ก็ไปทำอีกทีไหมปกติแล้ว
ก็แต่ก็ประมาณนั้นครับแต่ว่าไฟนี้ผมอยากให้ไปถึงแล้วก็ผ่านเลยครับ
อืม
ก็ตั้งใจคุมมากครับ
อืม
ครับผม
เห็นว่าเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเนี่ย
ครับผม
มันช่วยอะไรของเราได้บ้างตอนนี้
ก็ เขาก็ช่วยในเรื่องของกำกับการกินครับผม
อืม
แบบว่าต้องน้ำกี่ลิตรสปอนเซอร์ประมาณไหนน้ำตาลประมาณไหนไขมันประมาณไหนข้าวประมาณไหนครับก็ทุกอย่างเลยครับ
อืม อืมคือ ละเอียดไฟนี้คือละเอียดยิบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วการที่ซ้อมเป็นไงบ้างครับไฟนี้
โหดีครับ
อืม
ดีมาตลอดครับ
อืมไม่ได้มีปัญหาเลยนะ
ครับผม
ไฟที่แล้วที่ว่ามีปัญหาเนี่ยมันที่มาที่ไปมันเป็นยังไงถึงเราถึงตกตาชั่ง
ครับผม จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวเรื่องของอากาศครับผมก็ฝนตกบ่อยมากครับช่วงนั้นแล้วก็
อืม
ซ้อมมวยอะครับเล่นเชิงก็ขาพลิกครับผม
อืม อืม
ขาพลิกก็ มันวิ่งได้ครับพี่แต่ว่าวิ่งไม่ได้เต็มที่ครับมันเจ็บอะครับ
อืม
ก็ทำให้ส่งผลครับผมต่อเรื่องในการทำหนัก104
อืม
ปอนด์ครับแต่ว่าไฟนี้ไม่มีปัญหาครับ
ครับไฟนี้เราเจอคู่ปรับเก่าเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ มั่นใจนะครับผมก็ลดน้ำหนักคุมมาดีแล้วครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็เคยชนะมาผมมั่นใจครับ
อืม อืม อืม
ก่อนอื่นแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผม
อืม
คณะกรรมการทางช่องเจ็ดสีทางมวยปูนเสือครับป่าชุนครับ
อืม
ก็ที่ให้โอกาส กับผมนะครับทางค่ายมวยสอสบันคาเมน ครับผมก็ในศึกมวยรอบปูนเสือครับก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อืม
ก็รับปากว่าจะไม่มีปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้นอีกครับไฟนี้ก็ 104 ปอนด์ก็เต็มที่แน่นอนครับได้แน่นอนครับ
อืม ได้แน่นอนเพราะว่าถ้าสมมุติเราผ่านเข้าสู่รอบนี้ไปรอบหน้าก็จะปรับน้ำหนักขึ้นละ116
ครับผม ครับ
ก็จะสบายขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับจริงๆ <coughs> น้ำหนักเราปล่อยๆตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเป็นตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้57ครับใช่ครับคุม
57 แต่ไอเวท114นี่ประมาณสัก52
ใช่ครับ
5 โล
ครับผม
คุมจริง5 โลไม่
ครับ
ได้คุมเยอะเป็น10 โล9 โล10 โลเหมือนข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะ
ใช่ครับโอ้ไฟนั้นก็ลดจาก9
อืม
โล 10 โลจริงครับแล้วก็เจ็บจริงนะครับพี่แต่ว่าไฟนี้ไม่มีปัญหาครับ
อืม อืมอืม อืมก็อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวนะก็ตามนั้นไปแต่
ครับผม ครับ
เดี๋ยวมาดูกัน ในบนเวที
ครับผม ก็ฝากนะครับผมเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟมวยไทยครับก็วันที่3นี้ครับผม ในศึกมวยรอบปูนเสือครับเจอกับเกาะเต่าครับก็เต็มที่แน่นอนครับผมก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพชรสังวาลย์
อืม
ส.กาแฟมวยไทยผมจะทำเต็มที่ครับ ครับผมครับ
ฝากเนื้อตัวนะครับ ก็เจอกัน มีปัญหา